กราบสวัสดีน้องๆหนูๆเจอกับช่อง Tintin Gamer นะครับวันนี้เราจะไปรีวิวศาลเจ้าและเราจะไปเล่นบอลกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว เราไปในตอนที่ไปเลยครับไปเจอกันบนรถครับ
โอ้ย
ก็รถกำนะครับก็เดี๋ยว อีกรอบนึงเราไปเจอกันบนรถเลยแล้วกัน ไป คิดง่าย นอนอยู่
ไป
ต้องมาชวน
ได้
ก็อยู่บุกกำลังจะขึ้นรถแล้วนะครับ ไปเลย
รถมา
ก็ขึ้นรถเลยนะขึ้น แล้วกล้องขึ้นดิ ก็ตอนนี้เราก็กำลังจะไปนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปเจอกันศาลเจ้าเลยครับไป ตอนนี้ก็กำลังไปกันเลยนะครับ รถศาลเจ้าก็จะอยู่ข้างหน้าตรงข้างหน้าน้องๆน่าจะเห็นนะครับ นั่นนะครับ ศาลาก็มีอยู่นะครับ นี่ครับตรงนี้ก็ศาลเจ้าเราต้องไหว้ก่อนนะ มาเดี๋ยวตากล้องผมถือกล้องให้ตากล้องไหว้ก่อนเลย
เอาแต่ครับเอา
ตากล้องเอาตากล้อง
โอ้ย
การโชว์นะครับ
ก็ตอนนี้เราก็กำลังจะเล่นบอลกันเลยนะ
ครับ
ไปเลย
แล้วก็ เนี่ยทีแม่มครับ
กูกล้องไงตากล้องดิ
เฮ้ยคอ
เราเป็นเก่าลังไอ้พี่ดิ
โอ้ยตรงไหน
ตอนนี้กำลังจะเล่นในกา ต่อไป
โอเคครับ
ดอกบอลโชว์ก่อนเลยการเปิด
ก็
ดอกบอลโชว์อยู่ตู้นี่
อ๋อ ไอ้เหี้ยกูไม่ได้พูดแล้ว
หนึ่งสองสาม
สอง
ไปรับ
สองที
ไม่ครับดอกบอลได้สองทีนะครับ
ค่ะ นี่นะครับก็จะเป็นแชมป์ฟุตบอลของที่นี่นะครับ
นี่เดี๋ยวลงยูทูบป่ะ
โคตรโหด ลงนี่
ลง
เออ
ลงไหนนะ
ลงแน่100%
ดูครับนี่
แล้วก็ไอเด็กต้า
ดู
เดี๋ยวดูคนโหด
เอาละครับครับเย็ดแม่ม
ครับอยู่ ไอชิบหาย What the ทำอะไรมึงเดี๋ยวกูทิ่มเดี๋ยวเลย
อย่าต่อยกัน
โอ้ยเหี้ยอ่ะปวดหัว
<laughs> เป็นเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันพรุ่งนี้
อย่าทำมันพี่ อย่าทำมันนะ
ทีมดอกมาเนี่ย
อย่าทำมัน
เจอกันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบาย
อย่าไปทำ
Dance, dance to the dead, dead.